แกวอนิหาลากินอวอนิหาลากินตปุตาเวบมอปาตราตัมมากอติกอนอกาเดนอยาติมุกอรีเบลดเวอนออเวยิตาออดอ shink da ke no ta ki ta klud a dit nya basik ko ta ki ta klud le pweplet to wet ke li hok ko wo no da a thought blood a ba menu ko le no ke ke ini no pwep we no pweplet to wet ke li wi da pthi mi thi bora community puko puko no ga de no pulu bata chu gapha le paka de ya pulu bata chu gapha le popwa guli popwa ga nyaw တော့ပသမိသိဘောသေတ္ထပအဝုနော်ဒီသောဒနအဝဲကိကနေပပွာကလီပပွာကညသမိသိဘောသေတ္ထပကတဲလာပခုပနသေတ္ထပဥလတ္တပိတ္တမပဒလတ္တမပြလညဝီအင်းပလောဒသူဖာနောနော်ဒီသောဒနအဝဲအူဒတာတက်ကလေတော့ပူဒတာဒိနိကိတိဒိနိကိကော့ဘလညဝီပသမိသိဘောပပွာကလီပပွာကညတာဘန်ဒူဘသီတာတိတာပွာသိတ္ထဥထ ဒေခိယောဂနပလိုဘာတာထုကဖာတပလိုဘာတာထုကဖာလေဖသီမီစီဘုတ်ဘလောညာဝီအတမနီနောပကတိလောတတမနီဖတ်တေနနောပကတိနောလတာဒေဂလတာထုကဖာဒေဂလတာထုကဖာနောဒါအဂတခဟောနေနောယေတေလဘခါဝဒါဒော့နောအဝဲလ คนละผู้เอกคุยเนาะหรือเอาเวมีเตะเวทีตะอัสาเลอีฟ้าคลิปพอวีบัดนี้เนาะมีตะคาไปอยู่บัดเนาะมีตะคาไปอยู่ดอมีคาเกปัวๆก็ลื้อเนาะมีจะเป็นที่ดาตาบัดนี้เอาวันฮอนิปัวเวสิก่อนบ่แม่ตะซี้บัดเนาะปัวเวสิก่อนเนี่ยดีซอดาเปมีก็ย่อพอซิก็เวดาเปมีซิก็ปัวเนาะ ပပေချက်တက်ကြတာပွာထဒပတိပဒါစို့စော်နေနော်အဝဲပဘာငယ်ချစ်တူတူလပတဖော့စီကိုဝဲတာပပကဲစီထဒဝဲတာပျော်စီမဆူရူတူတူလာအခွတတယ်လေရတာတဲရဖော့ခုနေနော်လေဘောက်ဝဲဒါနော်အဝဲပွာတကအန်နာနှောလေဘောက်ဝဲတာပွာတကအန်နာနဲ့တော့အန်နာပူတူပူနဲ့ကဲပါတပနနာပူဒါကဲပနနာပူနားအတကနာတော့ကျွန်တော်ပါပွာခညိုလနော်တစီထီကိုကိတဖာချာနာဖာဖာနော်တူလာအဝဲတာအစုကိစန်လေပူပါ အဝရနဲ့ဦးစဲနော်ဟာတဲ့ချူတဲ့ချပ်ပူပရဟာတဲ့ချူတဲ့ချာကိပွဲခင်းယူခုနဟာတဲ့ချူတဲ့ချာကိပွဲကညို့ဖုသစ်တဖာနော်ပတ်တကနာအမိဝရနော်နော်ဟုတ်တဲ့ခေစဲမုနော်ဒေါ်ပွာလာဦးဝရလဲအပူသစ်တဖာစစ်ကောနေနော်အကနဝတကဆွန်နေတော့သူသညာတတ်တော့တကဲလို့ထိဝလာမဲသူ့ပူပါဟောဒေါ်သဖညာစစ်ကတာဦးစားပါ เนตเตดาดอดป่วยชีนอเผาวดอนอเตะกันาอุติลากิ่าแกยีก็เชียาแกเอาวนอเมื่อออนอหเทไม่ดีลอนอตเตลยเตนกนามีทีบลอนนะด่แบบิบลอนนะดอตตัวเย่ะยเตกันามีทียเตเจ้าอีนอกลาพวอคเออ หาทอกวีเพเพนเนมีตะคาประโยชน์ติ่หมดสุรุบาลเนแกกอลา่อยคุยมีตะหาทอบาดดอมีตะคาชื้อหนอมีตะคาดูดาบาดอมีคาเกหยบบัวกึลมีคาเกกัยอพอซื้อกูเวนเนยยเตนีนอปตราหนอปจิตพิลที่พ่อขบบาติช่บับบบบคาลอต่ละกอลา่อยคุยนาะปวกคาดมีละเค้ยเลยปะปวกันละอไวแกตำลาชื่อก็ตัวนี้ปวกันละอขีโทวหนอขีโทเยื้ชื่อก็ตัวนี้ลีต่ละตำลาเวเนตมีบาปวกคาว่าขี้ที่อะไปวกคาตำลา บลอนน่ะก็น่าหวานๆก็เมินน่ะปูเนี่ยซาดอร์อูเท่ผู้เท่ผู้เท่ผู้ดินี่ปะก็ได้ยะละเนาะปะก็ได้ยะละขะเต็มเลนน่ะตะเลขะเต็มเลนน่ะตะเลน่ะคุณยาดีเลมีบลัดหุเท่ผู้น่ะบลัดอีบาเลดว่าขี้ตันน่ะเนาะบลัดอีบาน่ะกินเนี่ยยะทินเนี่ยตะเตเลนเตดิตะผะวีเนี่ย ᱟᱵᱚᱱᱮ ᱠᱚᱛᱟᱞᱮᱱᱟ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱞᱮᱰᱩ ᱟᱛᱮ ᱠᱮᱞᱤ ᱦᱚᱠ ᱣᱟᱴᱟ ᱩᱛᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱟᱹᱵᱞᱮᱰᱩ ᱟᱛᱮ ᱠᱮᱞᱤ ᱟᱛᱮ ᱯᱷᱚᱛᱤᱯᱚ ᱟᱛᱟ ᱛᱷᱚᱫᱟ ᱛᱟᱦᱤᱞᱟ ᱛᱟᱫᱟ ᱯᱷᱚᱢᱟᱛᱟ ᱛᱤᱛᱟ ᱯᱚᱣᱟ ᱵᱟᱣᱛᱤ ᱥᱤᱨᱯᱟᱱ ᱥᱤᱧᱟ ᱱᱠᱞᱮᱥᱤ ᱫᱟᱢᱟ ᱢᱤᱵᱟ ᱱᱠᱞᱮ ᱛᱤᱴᱟ ᱨᱟᱱᱟ ᱢᱤ ᱪᱮ ᱪᱮ ᱨᱟᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱤᱭᱚ ᱯᱚᱨᱤ ᱢᱤ ᱪᱮ ᱪᱮ ᱨᱟᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱴᱮ ᱪᱷᱟᱯᱣᱟ ᱜᱟᱞᱚ ᱱᱮᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱠᱚ เนตชาี่ิ่านอบาเบลบลเละนกตูชากีว่ะนอ่าเวลาเฟซบุ๊กไลฟ์ปุนนอบายูทูปปุเนอันน้นล้วนกตูชาบวะคเหรอแล้วนกตทราป้าดคเลอแล้วนกตูวทรปาเวลาเค้นยูกยอดอกตาตุเลสิมิดอะคูคนเนีเนมีดอล้ตาต้ออาอนนมีดอแล้วตาตูทรกป้ารอนช่วมวที่ดูนะแกคันเนียเตะนะกันนอะมีที่เธอนึ้จะมีโพสต์ชงนกปพ่นนึกจะ ນະທໍລະມວນລົນນະທໍສ no? <cam> ິກໍເລນໍປົວກະຍົດກະລະນະປາລະຕະລະປະທີປະດາລະປເຕນະມັນນະຂວຍຊາມະດາບາປໍທະບຍະໄຕພໍນີ້ມານະຂວຍຊາດະບາດີນະຊົມມົນລະປາລະມາເມລແຍປໍມາເມລມີຕິຍະນະກວ່າຈະກວ່ານະໂຊອູຂວຍລະພັນດາທິຟາມາເມເລເນຄາລົຂວຍຄົນເນແຕລະທໍບຍະໄຕພໍນີ້ນະເມເລດຂານນະລົນນີ້ລະນະກົວເມຊຂາລາຊິເມຊຂາດເຕີລະຫໍນໍອະຄຸນນີ້ຄະເຕມິນໍຫຸເທຍດະເຕນາໂຕລຸນະບາເຄຄວາລະນະ ปพไปดูอะลตลไนาให้แขวีควายย่าบ่ารัดากตูกัตูเล้วนอนเนเคทีเอลีตำลาสกลาพูติดพาวนี่ได้ยินที่มานอนกจะน้ลดี่นักตาน้ลดีลอบ้านนกตาลอฮักคุคลิดอเบบักาดเซนทรอะไรเดดปลนีนอกนตาเนเตลมาคอนเละน้อเออปกติยังเนเตลมานตาวัติขอขี้นี่โขอขีนี่วทรุทอตินเนตบอตาุตา้อนเนปวเลดีตาตุตา้อเปันเลดีตาเนน้ตเลข ปอมีเนาะป่อมีี่ิกิติตาชิเช่นะอ้โวิแกกิิตาจิเช่คินิเปล่เมาวีแต่ากิาจิเชวนะก็เมื่ออคนนมีวกัล้เตรานนยีกันน่เละนาคหนมาหะบานี่ยพวกัอนคตนึ่มานบานี่ยกันน่วาตีกัจอน่น่ดีรอเม่นั่ก็ยิกวนะว่านมีอกาสเจอน้เกันกจุตชาตาาอวนหน้เกันร้อนนนร้อนน้ากันยังกันน่ว่านกตัวดเ้ดีรอพวกรู้ดีตอนนั้นก็สานนี่ กัตรางนี far, so so fort, no like place, so no, ่บ้านเลกขอุดแล้วมีคนเนี่ยซีดเลนะกตนะก็ปูเนกระเตอะไรแล้วก็ปูเนอกรชู้ดแต่รากปูเนกุตัตรอตัปาได้หรอในช่วงมีเงินที่สนนั้นะพมีดันเล่มามีมีหมดเท่าด้หัเชาาปวยหรอมีหมดเท่ากระตูตรอตัปาด้หอน้อซีเตะมาขอบลด้วยซื้กลุมีขาดเนซเตะมาขอบลด้วยซืเกีลุยที่ถาเผามีหรอเนี่ยเพรา่านมกเท่ากระเตะมีเตะลวนอกจากเราจะชอตเวมาชิวเวอสา วิ่งมานาที่ขี้เผาสินาที่ท่าเผาสิมีลอนสั้นเนาหลอดเว้ดะดูแลอีตาคืเผาเตที่ท่าเผาเสิกว่าจาระที่ขีเผาอสโลที่ท่าเผาอสโลต่อละกด้กละซาดออกกด้กันลาไว้เสีกเีวมันยูอที่ตอซืนอีเตซืปลมามะเพชระปลืมานาเกีมอซืที่นตากรีบ่ะมันยอที่อืในด้านกวนนอกันเจมันนั่นมีปลกะไรดรสือดักเบลแกตาเมาตาเดบ้เดบเลดิอนนูกวาน่ะหากูตตัวต่อตา้า နမိနကိတော့သူကလူနကိတနနကလက်ကလနကိတော့သူနကိနမိပွားကညောနကတူပွားကညောကလိုနနမိသူဝါချက်သနကိလန်တစိတကတိုလေးဖါခိုနောနပွားတထွန်နိဘတာလို့ကလက်နော်ပြေနိဒါမနီယနမယနူကွေနမနီယနမယူလီပွားချေဖဖါလောပွားမကဒါတနော်တရိခေဖေအတာမကဒါကရဟာဖြောင်းဝဲဟာဖြေဝဲလေနနဂျွန်နိဒါဝဒကနမမနောစိဘဝယေမကလခါကဘယူနဲစင်ထရဲနဲမမတိပူပွေးနဲ យេតតិម៉ាតាកេតលូថនម៉ាមីម៉ាយេតតិម៉ាម៉ានីម៉ាតាស៊ីគូវេឌីតាបលីឌូវាទិកីលវីខនាតេម៉ានីខេនយូអាសេផូទីផូឌីម៉ានីណូតាកខាមើពួវ៉៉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 ៉ ต่ลูกขาดบอยอยู่เนปุยแบบนี้บาะนเกิดเหนือดาวลอะก็เมที่พูดก็พูดแล้วปุยอันนี้เสียเวยนะด้วยมันมีชาตินี้บอยอยู่แห่ขาดก็มือที่เมือีน่เกิยที่ว่าถาดสู้เอนมาบลอบลอบอ่ะซึ่งก็ถาดสู้ครับล่ะซึ่งก็ถาดซูติลเคเนียอยู่กันยอกลเดาถุเรียกนะมิสซิบูสิสีเลืดซึ่งก็ถอดสูเนีปยนตนี้ยีาน่ซึ่งถอด้เสรีขอะคนนี้ยีเแน่เนีเมอวัยีห้าลตากลือเลยนะขาดกลาพ วิตาสูกวาลาโพเตแอคุยเตหนอปวดท้างดอีตาคือพบความ,วา,วา,า,มาตาวิตาจูมาติตาเดรติทมีตะขาไวา้ดะเดือดได้ประโยชนที่หมดสุรุบานเนจีทอกวีบเบด,ดีวิทีฟาเดเจที่มีตะเบดีวิธฟาบานเนแกอยากใสโพติโพส,พส,พสต์โลอันหนาใบาแต่น้อขาคอยดอเปดุบาดานนี้นอขาคอยเลอะตโดยตะปลอยยาวีกัดซีคุมมิคุณดาวรับเปดุบดานน วีติลปาจาระตมาว่านเคทีเอลียปวชีระตากระซ้อเตวดาเล่โนสิกเกโคเนาะชื่อูชื่อเพลว่านเคทีเอลีิตะพัเนาะชื่อปูเชื่อเพลว่านประยชน์ติมอสูรุตีตะพันเน่เลจจเตโก้เน่เตว่ะตินักว่าติดตาดอกก็นประยชน์ซตะกรมาตะขึ้นเประโยชน์เนาะพกลินเนาะตพลือืดีบ่ะอ้้่ะแพยประยชน์แต่พอูเเนะอะคนด้ขึ้นเดีว่าปูบ่ะตัวลที่บ้านชื่อระตากระซ้อที่โซดาเนาะวัดเกทิกามาว่านบลอสึกกลุเ นึาแพปยีเกลนึขรปูวคตตานี้ยฮะคือขระมีปวน่ต่ไปเอ้ยาอยก็นอนเยหลดที่รออีมาเจอยอดิยได้เลยปะใคราเลยอวิ้ขืขบดล้ซมาบีปูรตาเนาดี้ไปยีพบว่าทอดติดตัวตัวี่แต่ายีบายอะพกลยอม่ซืตาตมูลและตาีตันเนี่ยต่มีบานาชาพูกกบพูบ้าตม่วาเยาพูบาตไม่พลเอมามยนเลยบา ซาพาตาชาออกออก็เน,นี่นูเทค่คต้มือในมีตดีนี่ยแล้ยี่ห้ลตากลิเนี่ยยีห้ลตากลิววินขนาดมิที่เนาะอะม,มิตะปิดดีทออัตาเลยอีตาคีบเผาบานนี้เนาะปวามิเชไปยอซิมอสโรเน้ ปวกบักชิคุดาอาเวติลอปวามิเตเซคุดาอาเวติบานิเนาะดุดาประโยชน์ติหมอซูรุติตะภะเนเนาะดุโซโดกะมอดอเนาะตะปลีเวดะปูเวกะหยอพ้อซือกะเวบะดอทที่เวดะลอปวกะหยอพ้อละอัมมิเวดะตำราศิลปะตู้จิมหัจจิคนะอาเวติเนนน่าละอาต้า อ่คุอตนนี้เอดอตนาดียตาเเลยเตะตาหิ่ลตากลยเลียีลวันนี้ีิลดิกลมลพตกาตาหิ่ลรอกลมลอที่พูกอนพเลที่ลอกก็ปูนวแต่วดเตมิสกิลวีเอลตําราสิลาพูติปูนว่าเปบบเเมื่อจากวัชิวิตเลเนี่ยเอาวนตากดูวนนเฮทอดได้กปูบานะเฮทอดสิก่อดกมลทีลกอปูดอกวลามาสกอดอซื้อด้เลมมาเฮทอดีนะ เ่ว่ะมีแต่ป็ะเี่เวว่าชื่วาจะขอดเวลดสิก่อนนะเป็นเตสิก่อนหรอพูยสิก่อนเ้บอไม่เป็นเดี๋ยวแต่ละมีแตประเดียวน่าเชือจะคอดเวรพดสิ่ว่ามีแต่ปรเดียแต่วันต่ไม่เปเล่าเชื่ว่าที่เราเาเชื่อไปอยูเราว่าที่อื้นเราไปย่ราเนาะพาษาสิวนมีแต่เคารไปยูกัวยแค่แค่พวกาคาพลุบๆๆาคารรอ นอเอาวัตีเลมาแต่เพื่อนเลมาเมนูเลยคาบยอต์คาบยอโอ้ราชินนเราเราชิลตาก็จอละที่เลกอ็รึนอเต่มูหเาวละที่ลอกกปูอ่อต่บิ๊กเยังม่ยังตนจะมีหยัเกสิเงบสกอตตละตาก็ปูยัเก๊บะละ KTL ยังลายิเงียบะ KTL ยังรียัเกเลนอสกเกลุยอกลาดาบสิมีิบอกลายสิงีบะ สมีธีบตรนาพานะปกว่าเชเมตันะมาแต่เม็ดเทลปากว่าเชเมราดูดับไปยอะที่มรสุรบ่ะปากว่าเชเมสีก้อนสิตากระตูดดวยสีอ่สีกอนอวสิอวสิมาตะปุ่ปุ่สิน้อมาตะปุ่ปุ่นแล้วอะพก็รว่าดูดตะปุ่ปุ่ดูดับไปยอะที่มรสุรต้นนนนเนี่ยอนาคตขี้พลอต้นนนเนี่ยอากัวปูเนี่ยพลอนะมาก็ตัวกีลาทอแล้วอนาคตขี้บุนเมตัมีตะบล้อเนี่ยนกิโลนะว่านจีนเราขอดโตตัวดีกว่าหนึ่งกิโลกว่าดาวอุตสาหะยี่นกั เมคลิบลอสีเอพาววนบลอลาบวะคลิววเราต้องมีบลออแลว K บลอแลมาในตลาดเดือดาวับ่านั่นนัเมตวนรีบารีเจดีนะจุดข้อรีบะรีเจดีเนาะอะคนไรกกีลอกวะเนาะยี่ินาทีเราต้องมีเล้ยี่สิบทีอะไรเนาะยี่บนาต้งมีเลวยี่ิสนามีอะยี่สิบอเายู่ก่ที่ตอนนั้นบลอนันาดอนเครสโซ่สินันนะอาไวนะพ่าวกวยสิบ่านะพาววิบบลอาสิขันทร่เลยบ่าเราต้องรอละทิกรั เล้วรนมอาฮีฮีพูดอพูดปะตุลลยบานี่ราไมรู้อยูก่อราคมรูยูกเนตมีจชนเนบ้อะคนนีติงเยะมูลาลือาตมีกิวลอาฮีระตามีเนอันนฮิลาตลาวากิลนันักคลาพธิสิทธพันฮะตลดาวลาฮีลาตลาดือยดาวอมาลาดเือยดาวอดูดาเลฮาเชลามีปุ่นเนที่อะอะกวกลือคท T เอีกเดี๋ยยูบากีเนวีเวกอเชือว่าเราะใชก็วีบลาเวกอมาจอเวกอ ตำบาเจี่บาบาซีไว้ยนเนออะคนี่ตาอุ่นอไปบ้าโปัวแล้วบาตาเชุดชื่นนอชอเทดนไปบ้าเกยชุช่นละนอเกชุด่ชเทดาลาบ้าแต่ like n, แไม่บีลลยแม่เนอเต้นในตาปัว่าแต่ม่นบีลเลแม่เเต้นในตาละ่นองตำปาเสืพาวัวบ้ากวนลุยตาหมูละปูกุยแล้วอยัดเต้นในตาละเคทีเอลี่เลยนอกลอวปนั่นนอ่ด้สิดอกนอกลัลพูดแต่เอาวที่ตอนยขันเลยบีกเลยแม่อเนี่อตะขอดีเนี่ยต ัวมาไม่มีชาตินึもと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 ่งะมปัวกลกว็บาจะมมปพวกราลุกเวกอรจะม่วกนวกลุกวอูรเบดิตพุาอูรเบอะคุาเนเตนันเตอมิเซหิรตะลุนักิ็มีไปหิลวลุกากลาพบาโกลาพมีตะเป็อาบันขาจ้าไปเตลอทเลนี่มีตะขาบันเนเลขานดดใดาจิจัลเล่กว่ากนีว่าดูดาเบกรอดอปัว่กนวดูดากรรออะอะคุเนี่ตะเคลลตะนตา webak ko banat de ta pabilu ta timithi bot de ta takma si to lo pu de na patale bedi da witarakae ta le ta bedi khik ka nya ba le ta khik ka nya phak ko le ta we da mitakha chita ba do we da matita da de gi do mitakha chita ba do witata ju bedi da witata je pho na na pwe ko dak tu la witasu bedi da witata je pho ne na ta pwe ba na na mitapwe ne ki ma lu ka dai ki be na hua ki thi kwa na no mo ne o motale พกนาตาเต่ววิตาจูเป็นดีราตาตเจพนเี่อคอมอจะเล่นติกว่าจะกว่ายเต้นน่กน้าอ้มีบิลไม่รอเทหาเตชารดบิลไม่รอเทเต้นน่งอะจะจ้นในรีแต่เต้น่ปวดเต้ิลอภาษาต้นหนากินตมีตาุดตาปวดมีตามาเลาะเลทอกวกีตมีตามามมาขึ้นกปวกลบาอะคนนีปดกลเซลลเนาะชอลาเสียลอดปวชอลอะอคนี้เอดเต้นอาจจะจนี่ลอกันหน้ามีที ပဟိလတကလီနပမီလတကလီနခပ်စီခလေတဲတဲပိပယာပဟိလတကလီနဒီတလာပုကွေဟီလတကလီနမေဝဲနလော်တဲလနတ်စိကလာဖို့တိခါရဘလော်အနီတဲနခပ်စီခလေနလူပာမူဘာနီဟီလဘချဒနာကိခိခိနခဖုလပွာပွာတာလပွာကညောဖုကဒဲဒဲနတိုင်လော်ချကီအာထလေလီတပါကီကိုအာထလေလီအခိုတကနီတခရတခနပုတ်ကလစ၆လတပကတဲရလေနော ແລະເປັນດີລັດຕະສີອະລຸນເປັນດີລັດຕະອະຄຸດຕະນີພະຄືກັນຍະນະນະຄົນລະຜູ້ແຮ່ຄຸຍອະເປືອຕິນະພາກັບເປັນດີລາວິສັດຈະແຈໂພລາວກະທອນດືເວດາໄປຍໍສຶກໂພກະລີຕະຫຼອດນຍະວິອີຂອບພູລະອະວັດຕິຕັນນໍຕັບລາອຸເພອີຊາຄືພົບກັບພະທະບານນີ້ຈະແຈໂພລໍຈະແຈໂພນະເປັນດີລັດຕະຕະສີວ່າສິເປັນດີມີຕະສີວ່າຫໍນີ້ເນາະຕິເລປົວຄາລະມີປາຄໍຫໍນີ້ດະບັດເລສຶກຄືລຸຍສຶກມີສີໂ วิตาจูดอปเดดาวิฟามีตะเปดีบะเนาะบายชาลอเออหล่อนหน้าตาดอนะเนาแทแคแตมิกะนาอมีทีนันนาปูเน่เนาะตะมิแท่ละคลิสทีแท่ละเนาะปัวเตช่าตะเดเกมามีทีกิเสกดาเกเสถรอะตากิเนกิเลสิกวะกะนะโจอุกเวเน่นูโนกะเจดานเนเตเลซินาตเปวาปัตเตซูขอคินนี่เนบัดุกะนากะนันกะลูเวเนดิยาแมอะขุนเน่ เลสิก่าขนาดกี่วันเนี่ยเซ็นทรัลรัตพลีาตารุนเนี่ยเลตุไปเพเล่เจ้าก็โล่เนาเจ้าก็ควลุชินเนี่ยอากลลุชินเนี่ยเลตุไปเพเล่วลาขี้อาดับปมมาเออวเนแฮกิชี้กตาลุ่ยเวเน่รุนบัชชีตาลุ่น่กลัวรุนป่าไปเป่าเลยทีที่โก้กีบ่เเปล่าเท่าเซ็นทรัลรัตลีาตารุนเนี่ยบ้านเราหน้าห่วยกดูขนาดสบบ่อาโค้ดตานเนี่ยน้าห่วยแค่ไมีเทวดีอวิชขนี่เปล่าลีเนาะขนีเปล่าลีเทวีอะไรันาดเนาะ ป้าเรากี่พวกกพปารากลุ๊จีดอดอดที่เรมีป้าทดาเอาไว้อาจีตะขาวเนาะอาคนนี่ยดูกันหน้านี่ยสที่อาคนเนี่ยตกบตลนกตนีนะบ้ามาลือปวยกหรอดาลอย่าก็ดูกันหน้าเนี่ยซือวางกันเงียเองนะคุยดาว่าอกเสป้าโอเคนะ ว่ากันยอนดีแม่มันนี่บอกเขาละบลอตต์ีฉาีมันนี่ลอฮอตากะลื่นนะก็จะมืเราเวลาเาแต่เราเวลาเราเล็กีอ่ตาก็น่าคอยเชิรเล่าตากยียยะอยกัดูกันนาดืกันหนาอ๋ออะคนนี้เอเลวิกกันน้า

အဲဒါခင်းနိပွဲရာလီတာတတိလာမူလရတတိမှာအူမူကွယ်တတိမှာဘုံဘောဖိုတာဝိတာနားဟေဝရာခိုနကလေးမအဲခင်းမီဝိနေတဲပချက်တဲမိတတန်ဝနပွာကဲဟဲတဲပြကြတာအဝိတတိမှာဇေတာရှိတာနော်မီလဂျောကွယ်လေတိဖလနစိလယောပွဒူလမေလာယေဟပပလာသဲဘလချီဝနပာကမီတိဖုကဖုမူမကမက်ကလူချီဒေါ်ဒတ်ထေလအကွနတနိအကွနတတဲလနတဲဝိနိ कितेगडा के सेट्रडफडा केखुगडा केबेने नहुआ तोलोन हैप्पी पाव छियै कि पिपाव गडा के सेट्रडडा गईने नहुआ नमाला ठिकि कोगी ननंत क्ल ठिकि कोगी न क्ल सिखलो खनो मिबा उरा छिनरा ते चारन खाने बालौ उरा कि सेगे तागी र खावी सेट्रडफला तागीने थुइला येदु दु ओफ फला जौखे नला येले ओ फेलले नला येले ति मले थौ रु थौ तिले ति बोले ซื้คืกตัวตันน่วิตันนตันนวิตันนีีนี่ีนีวิลาเสนเนวิลวินีแฮกิปาพลารกันได้คิบอซื้ลีอะไต่ลีอะไรลียเกมม่ต้องเามาติแต่มาสซนที่ลาเ็นนปุยวิลีเออิบลบก้ก็มที่กูปุยเกทอลี่ก็ตก็ตตละอาคาบาตปุยดาริดานอยมีน้ม่าดตลปวลีอแบบทารุทเตอตนช่วงเลปยตั้ซีที่กีกร์นนช่วงลาปวยตั้ซตแบบเนาะบัคคารตาลี อ่ะคนตานี lo, ่มาม่ท no, ีชาเก๊เลเชคลอหนะโกเวเนี่เลสิกวกได้กี่บอวุลอยเยอะต่ดูเนี่ยไม่ให้ทออุปโลคลก็เนี่ยที่พวกก็พูดไม่เงี้ยเนีไม่ให้ป้าพลาดกันได้กี่บอกลัวเจ้แวกลัวสจะพลาดละเนาะพ่อว่าได้คิดที่จะเจ๊แล้วก็ป่แล้วเซเรองจะพลาดเนี่ยให้กี่ป้าพูดอะไรคดสิจะกกันได้กี่ช้กตั้นสิบบาทเฉลี่ะชเล่ยตอ้ป้าเต้ต็ะ တမလာပကလူဝတမပတယလာပမစဟာခုအီလစကေဒူအီလစကီလာသတာဘာကလွေဘဒကလွေဘဦးလလောတပီဘဒစီဘဦးလလောနီလို့စီလို့ပါတရငယ်တဖီညရဘတော့မတိုဘလော့ခေါ်တိုချီတိုတတိလာနဘလဘလေမပဝပကီရာပတိဘပပဝကီလူပပညလေကြီးလာပါစီတဖနဲ့တော့ချီတောက်ကတော့ဒိတဲနပတဲမခတိလေမမီးလေပတဲမခဒီဒီနီ

ต่เมื่อเไปเห็เราแล้วเปเมเมอลูกคากลเพราะว่ามังมีแต่ไปดีอาสาบันนี้เนาะมีแต่ชิพาคุอาสาดอดูด้าไปยอฟี่มสุรเพออีซาคึเผาวันนี้ปว่าถอยอีซาคึเผือบยเาอีนี้กับป้าขึ้นเลยไปดุบทากลาโลเนตัวนอค่ะด้ยเลยนะซีกรบปาคุ้เไว้ดแล้วปดบดากลาโลออะคนนี้เปนคกันญาดีโซดอตากัสซึกัสโซแล้วก็โยพวกเด็เด็กซื้อตดึเงี้ยไปดีทาวิสิสาเพเพเน่ดอกกนนอน่นแล้วเซ่อค่เคยเซมินอุเท อสูคู่กลืนยาดอนเตลานาปวพดนมืเป็นดีดัตาเจบ่าดอนในมีอจะไม่เป็นดีอัตาเจมตซีบ่าเนเมื่อพูดเลอราสารประโยชน์ซปเพเนเนดะืกทิบ่าก็ไดะนาดูดได้าประโยชน์ซื้อเยนาะปกติยละกอลพูดเราปวดีตผันลอุดดูด้นาะก็ปักขุเพปเพเนป่ยไมีปักขุเพลเพนเนะลเตปลขาบอกว่าป่ยฮิตเป็นโรคป่วยคลื่นส้ซอีบล้อเซบล้อหอวะแต่ละทวีจะชอบพูว่าพูดนั่นแต่ชูชูมาหาทีอ ปาเต้เาซาลาปาดีปะดากลยอมมีกับบะเลมหอ